สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมังงะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะแนะนำมังงะโชโจค่ะ แนวผู้หญิงนะคะ กับเรื่องนี้เลยค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆนะคะ หน้าปกจะเป็นหน้านี้เลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นนิมังงะสั้นนะคะ แต่ละตอนมันก็จะมีแต่ละเรื่องแตกต่างกัน อย่างเช่น เขาก็จะไม่ได้โชว์ว่าหน้าเรื่องจะเป็นยังไง แต่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะบอกตัวละครทั้งสองตัวว่าเป็นมายังไง เนื้อเรื่องเป็นยังไง เขาก็จะเล่าคร่าวๆ แล้วก็จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อนะคะ เป็นตอนสั้นค่ะ แต่ละตอนก็จะมีแต่ละเรื่องแตกต่างกัน ซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกนะคะ และถ้าหากว่าใครที่ชอบอ่านแนวที่สั้นๆค่ะ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็สนุกมากนะคะ แต่ก็มีบางตอนหรือว่าบางเรื่องที่รู้สึกเหมือนมันสั้นเกินไป อยากให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงก็มี ซึ่งถ้าหากว่าสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกค่ะ รู้สึกเหมือนมันจะแปลไทยแล้วนะคะ แล้วก็มีอยู่ประมาณ 14 ตอน ก็คือ 14 เรื่องในโลกเดียวเลยค่ะ ซึ่งเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะคะ แต่ว่าแต่ละตัวละครแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงกันนะคะ ถ้าว่าเชื่อมโยงกันมันอาจจะสนุกมากกว่านี้ก็ได้ แต่ไม่ได้เชื่อมโยงกันค่ะ แต่ก็สนุกดีนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านได้ค่ะ และจะทิ้งชื่อเอาไว้ด้านล่างให้นะคะ